we Just say go, wild. เพลงไหนครับว่วเพลงเมื่อเี้ครับไอวายเอ็มใช่เหรอ่ะวายเอ็มหรเป็นบอยแบนด์ยังไงบื่แบนด์ใอโอเคคอเอ็มไม่ใช่บอยแบนด์คอลเอ็มเป็นลายเอ็มปล่อยเป็นเลยร์ไม่เป็นลาก็เยมีสี่เนี่ยแต่ว่าต้าค่อยเอามาผเป็นยูอีกคือบอยแบนด์ไม่ใช่บอยแบนด์คมันเหมือนไม่ได้มา่รือกันไงอ้องฟังเพองแล้วต้องผักเพลงนิดนึงะมันเป็นสองเพลงนี้สามสามคนนี่เหรอครับเหมือนคนละ Giọng huh? man, Young man mà sáng thì giọng man, sáng thì giọng man, then I need to feel down, I said giọng man, <coughs> take your shot on the ground, your on the <coughs> oh. take your on the ground, I said man, Call you in a new <coughs> to be oh <coughs> that <thing. Young> man, <coughs> thì rất là Young man thì lúc man. then on the two foot I said you man it could say hop the plow and say you man best cause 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 you in the new town, you are you, new town. You, are you are you are cause you in the new town oh, you are cause you are in the new town so you are 3, One, One, two, three, four. Young man, there's no need to feel down. I say, young man, think you'll all the time. I say, young man, cause you're in a new town, there's no need to be unhappy, young man. Yes, it's ready, you can go. I say, young man, when you're shut on the doors, you can say that And I'm sure you will find Many, room. ประโยคแรกอะถ้าโจจะให้ชาติต้องเรียนคำว่าอินเพราะคืออินเนอร์นิวชานเพราะคืออินเนอร์นิวชานไม่ใช่เนอะเพราะคืออินเนอร์นิวชานเพราะคืออินเนอร์นิวชานที่ต้องมีต้องมีอินเนอร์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 เน ต้องซื้อเลยต้องซื้อเลยอ่ะลองใหม่นะคุก oh, ันว่าเราต้องร้องแล้วเหมือนที่คุณหนิงบอกอ่ะต้องจอยกันว่ะอย่างนั้นมันแบบโอ้โหมันคนละทิศคนละทางมากเลยเนื้อก็ะด่างไม่ได้ฟิวก็ไม่ได้แล้วมีบ็อกกิ้งยังมีแล้วหมดเลยอ่ะที่สองบ็อกกิ้งไปด้วยทำเลยจะรอดไหมเนี่ยขนาดร้องอยู่เดียวยังจะไม่รอดเลยแล้วเดี๋ยวดูบ็อกกิ้งด้วยจะเป็นยังไงเลอดพอดีขึ้นมาก I still believe ba, bốn, năm, bốn. Ervin Tuba lại. Young man, again, you began to need to feel down. I said, young man, things would be so much better. I said, young man, stop my heart. Young man, you to be unhappy. Young man. Baby cat goes and your When you, you shut on the door, you And so you will when you have a good time. It's fun to กลับมาใหม่หยังไคงรับงงรู้สึกดีก่อนรู้สึกดีก่อนรู้สึกหน่อยอย่าร้อนอย่าร้อนเ็ดเย็นเจ็เย็นสบายสบาย มาร้องกันมั้ย่ i c k l e sell off the ground Pickle sell off the ground เท่ากับ Boxing ลืมไงมีชื่อตัวเองขั้นแรกอ่ะ Pickle sell off the g r o u n I said ไม่ต้องเปลี่ยนมือไงไหมมือซ้ายตลอดเลยเอ่อพอพอพอจะชี้งนี้แล้วมันก็ไม่ได้เดี๋ยวันเสาร์แล้วนะมื้อจำไม่ได้นี่คือแล้วนะลูกคำสุดท้ายอ่ะมันสัมผัสกันอย่างดาวกลาวทาวอย่างเงี้ยโกโดไฟ ฟาร์มทาเขาลงมาดาวเขาลงมาจอยบอยมันเป็นกรอนมิวฟิลเนี่ยนะมันสัมผัสกันอยู่ยอมแต่มันจะพอไปพวงบล็อกแล้วจะลืมยังไงมันต้องจำให้ได้แสดงว่าต้องซ้อมเยอะกว่าเดิมอะตอนนี้มันสั้นมากนะนะแค่นี้เองนะครับประมาณพันสามคนเห็นบอยมีคนเห็นเต็มมีคนเห็นเต็มเต็มบอยเนี่ยนะครับ เอามาตอนนะ่อตัวมองไม่เห็นตัวอย่างคนดูเล่นแปลกตรงคอมเปนพิซเตอร์เลยครับที่ปากคือกดปุด่มแ,แล้วปุ่มอ,อย่างเงี้ยพอออฟถึงอนะอฟละสบายสบาย้ and you

เนื้อมาบ่อยเสียดมากพอมาเต้นแบบมันมันงงแล้วมันลืมเนื้อลืมไปแล้วหมดเลยเฮ้ยไม่ลืมแล้วครับผมเป่าลืมแล้วครับเอาแค่เนื้อแค่เนื้อหนึ่งตัวเท่าประเด็นโอ้โหแต่มันไม่ควรที่มันชุดละหันแล้วชุดละหันไม่พรอที่สัปดาห์ที่เก้านะที่สัปดาห์ที่หนึ่ง they have everything พวกเนี้ยบ่อยลืมบ่อยมากของออฟลืมตั้งแต่ท่อนแรกเลย Fit u r จารณาอ f the ground ผมลิมยหาไแล้วออร้องฝักเสียงดังเลยคือาเสียงให้หนาคนนี้ย่างนั้น er. สองคนนี้ตกเกี้ยงพอาถึงค่อนจตัวเองแล้วมันหอดลงเหลือรอ young man that o n l y you feel down I said young man you s e l l o u t l o e เหลือแค่นี้เลยครับฝักอีกสองนีทำใม่เราดมดทใหม่ เมื่อกี้ท้าไอ้ตรงแบบว่ากูทามอ่ะถ้ามันมมากเลยแต่หน้าตาแบบกังวลแบบว่าถ้ามันมากเลยนะและไอ้ตรงแบบยิคเคนโกยิคเคนโกแบบแบบมีฟิวเนี่ยเอาไม่รินได้ต้องเขียวลูกออกเหรอมันก็ต้องฟิวอ่ะมันต้องฟิวอ่ะไม่งั้นมันเออใส่อารมณ์เข้าไปด้วยเอาใหม่ลูก

Dedicated, dedicated. I said, you're yes, when you start on the door. Then you need to feel down, I say, young man Seek the purpose of the problem, young man go to you're in a new town, there's no to be unhappy, young man Then say, young man When you're when you're shot on the door, you can't stay out, I'm sure you will มวนะมันก็ด่ำได้แหละแต่มันเข้าแบบเออบอกแค่เออมันจะหญิงไปช่วยเด็กป่ะเออไปดูหน่อยเพราะสอนแล้วแบบพี่หนงอ่ะอ่ะพัชชามาเดียวกันเลยลูกร้องเปิดก่อนทีเดีให้ลูกก่อนร้องก่อนดีนะอ่ะงี้ดีกว่ามาก่อนสายยาวขึ้นแล้วใช่ไหมคะสายยาวขึ้นสายยาวมากสายยาวมาก